แหล่งข่าวลับเผย นายพลกัมพูชาย่องขอสัญชาติไทย ไม่อยากสู้รบปืนขึ้นสนิมใช้งานไม่ได้ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่กองทัพภาคที่หนึ่งได้เผยแพร่คำสั่งกองทัพภาคที่หนึ่งเรื่องควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท ลงนามโดยพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งโดยมีมาตรการออกมาสามข้อนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยงดการผ่านเข้าและออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าและออกของประชาชน นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแล้วก็การค้าขายทุกประเภท สาม ค่ะ ตามข้อหนึ่งและข้อสอง อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมตามความเหมาะสมและความจำเป็น อย่างเช่นด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วย ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน แล้วก็ด้านการศึกษาของนักเรียน รวมทั้งการดำเนินการที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนค่ะซึ่งวันเดียวกันนั้นคุณผู้ชมกองทัพภาคที่สองนะคะ ก็ได้ออกคำสั่งเฉพาะที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกแปด ตามมาด้วยอีกหนึ่งฉบับค่ะเรื่องของมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดนในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จุดผ่านแดนถาวรช่องสงาม ตำบลไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และจุดผ่อนปลนการค้าช่องสายตะกู ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยมีมาตรการสามข้อดังนี้นะคะ ก็หนึ่งเลยคืองดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน การค้าขายทุกประเภท นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สาม ค่ะ ตามข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมตามความเหมาะสม อย่างเช่นด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วน ด้านการศึกษาของนักเรียนและก็นักศึกษาในพื้นที่ การซื้อขายผักผลไม้ เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนตามความเหมาะสมและจำเป็นค่ะ โดยเขมรนะคุณผู้ชมบอกว่าไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ไทยเนี่ยไม่ได้อยากจะคบค้าสมาคมกับเขมรแล้วนะ ปิดเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ส่วนเรื่องไฟฟ้าที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทางการกัมพูชาประกาศตัดไฟและก็อินเทอร์เน็ตจากไทย เพื่อเป็นการตอบโต้ทางการไทยในประเด็นความขัดแย้งในพื้นที่แนวชายแดน ก็โดนแฉนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังใช้ไฟไทยอยู่ตั้งหกจุดจากเก้าจุดตัดไปแค่สาม แต่คุยโวค่ะว่าเลิกใช้ไฟไทยเลิกใช้ไฟไทย โดยก่อนที่จะประกาศตัดไฟเนี่ยนะคะเขมรเนี่ยโดยรับไฟจากไทยเนี่ยเก้าจุดก็คือหนึ่งเลยจังหวัดสุรินทร์ช่องจอมไปบ้านโอสเม็ดจังหวัดอุดรมีชัย สองค่ะจังหวัดสระแก้ว บ้านหนองปลือนะคะ ไปอำเภอมาลัย จังหวัดบันเตียเมียเจย สามค่ะจังหวัดสระแก้ว บ้านคลองลึกไปอำเภอปอยเป๋จังหวัดบันเตียเมียเจยนะคะ สี่เหมือนข้อสามค่ะเป็นสองวงจร ห้านะคะจังหวัดสระแก้ว บ้านขาดินไป อำเภอสำเภาลูนจังหวัดพระตะบอง หกค่ะจังหวัดจันทบุรีบ้านซับตารีไปอำเภอพนมปึกจังหวัดพระตะบอง เจ็ดค่ะจังหวัดจันทบุรีบ้านสวนส้มไปอำเภอโอซัวจังหวัดพระตะบอง แปดค่ะจังหวัดจันทบุรีบ้านบ้านแหลมไปอำเภอก๊อบเลียงนะคะจังหวัดพระตะบอง เก้าค่ะจังหวัดตราดบ้านหาดเล็กไปบ้านหาดสาบยาวจังหวัดเกาะกงนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขมรตัดไฟไปแค่สามจุดเท่านั้นก็คือข้อที่สาม สี่ เก้าและยังคงจ่ายไฟอยู่หกจุดด้วยกันค่ะแถมล่าสุดนะคะคุณผู้ชมระดับนายพลเขมรเริ่มออกอาการกลัวค่ะว่าถ้ารบกันขึ้นมาจริงๆตุยแน่เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพอาวุธที่มีกันอยู่มันใช้ไม่ได้ขึ้นสนิมหมดแล้วแอบย่องเงียบคุยฝั่งไทยนะคะอยากขอย้ายสัญชาติซะงั้นถ้าลูกพี่หุ่นรู้ขึ้นมาซีแหงแก่แน่ๆค่ะโดยเรื่องนี้นะทนายรณรงค์แก้วเพชรลงข้อมูลเอาไว้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นสายข่าวลับนะคะโดยโพสต์เนี่ยบอกว่าลุงวุ้นเส้นรู้เปล่ามีนายพลกัมพูชามาติดต่อเจรจาขอสัญชาติไทยแล้วนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากรบเพราะว่ารบไม่ไหวเฮลิคอปเตอร์ยังต้องเอามือช่วยกันหมุนเลยอาวุธในมือก็สนิมขึ้นหมดแล้วจัดหาแต่ไม่ซ่อมบำรุงและอีกโพสต์หนึ่งนะคะก็คือกองกำลังพิทักษ์วุ้นเส้นเริ่มรู้ว่าสู้ไม่ได้พยายามขอเจรจาทหารไทยบรรยากาศตอนนี้ในกองทัพกัมพูชาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นท่าทีของฮุนมาเน็ตเริ่มอ่อนลงเผลอๆอาจจะมีการยึดอำนาจกันในกรุงพนมเปญระวังเอาไว้แล้วกันนั้นลุงวุ้นเส้นแฮชแท็กดาบนั้นสนองคืนนะคะคุณผู้ชมทนายก็ทำถึงนะเพราะว่าเขาเนี่ยแปลเป็นภาษาเขมรให้ทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะส่วนจะเป็นนายพลคนไหนก็เดากันเอาเองเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าข้อมูลล่าสุดนายพลของเขมรมีกันอยู่ประมาณ สามพัน คนค่ะรักใครชอบใครก็แต่งตั้งได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าอำนาจมันล้นมือจริงๆแล้วเรื่องของสายข่าวคือใครเนี่ยอย่าไปจี้ทนายเขาเยอะนะคะเก็บไว้ในมุมมืดให้เราเนี่ยได้สืบข่าวมากันดีแล้วค่ะแค่นี้ก็เห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าเขมรเนี่ยดีแต่ปากจริงๆคุณผู้ชมเพราะอาวุธที่มีไม่มีดีสักอันค่ะ